หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าจุดประสงค์ของคลิปนี้คืออะไร คือผมจะมาตัดผมให้ดูไม่ใช่นะคือหลักๆคือจะมาดูกล้องตัวใหม่นะฮะ ว่ามันใช้งานได้ดีแค่ไหนนะเรื่องของการโฟกัส ในการถ่ายภาพขณะเดินอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวผมจะลองดูนะคือผมก็ไม่ใช่คนที่จะมาถือกล้องเดินในห้างเท่าไหร่นะแต่ก็อยากลองหาที่ถ่ายดูอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าถามว่าห้างที่ผมมาบ่อยที่สุดในชีวิตนะฮะก็จะเป็นห้าง Fashion ไอแลนด์ทำไมนะหรอก็เพราะว่าตอนเด็กๆบ้านใกล้นะฮะบ้านใกล้ Fashion แต่ตอนนี้ถือว่าไกลนะนี่ค่ารถมาก็เกือบ200ได้นะแล้วตอนเด็กแบบเรียนภาษาอังกฤษนะฮะมาเรียนพิเศษภาษาอังกฤษก็มาเรียนที่นี่ เรียนเปียโนก็มาเรียนที่นี่เช่นกันเทควันโดนะเทควันโดเคยเรียนอยู่นะฮะเรียนได้อยู่ประมาณสายเขียวแต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะฮะปัจจุบันก็ยังต่อสู้อะไรใครไม่เป็น <laughs> ไอเปียโนที่เรียนนี่ก็ตอนเด็กก็เรียนตอนเด็กมากนะฮะอายุแบบไม่ถึง8ขวบนะก็ไม่ค่อยได้แล้วเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเป็นเด็กสมาธิสั้นนะสมาธิไม่ค่อยจะมีนะฮะสรุปก็คือไม่ได้เลยเลยนะ โอเคครับแล้วตอนนี้ผมก็ตัดผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดอยากตัดตามสามารถตัดได้นะฮะเรียกว่าทรงพี่อากิ นะล้อเล่นนะฮะไม่ใช่ undercut นะเรียกว่า undercut นะฮะเราไปเดินเล่นในห้างกันดีกว่านะครับมีอะไรให้เราถ่ายเล่นหรือเปล่าอ่ะไปดูกันครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปห้าง Promenade กันนะฮะซึ่งเป็นห้างใหม่ที่ติดอยู่กับ Fashion นี่เรากำลังเดินทางไปที่ห้าง Promenade นะครับ ผมค่อนข้างชอบกล้องตัวนี้มากเลย กล้องตัวที่ผมใช้ตัวนี้เป็นกล้อง Canon G7X Mark II นะฮะเป็นกล้องแบบ compact นะค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับถ้าเทียบกับกล้องตัวเก่าที่เป็น DSLR ผมใช้ตัวเก่าก็เป็น Nikon นะคนละค่ายเลย <laughs> คือตัวเก่านี้มันมีปัญหาตรงที่มันโฟกัสยากมากนะผมล่าสุดนี้ผมถ่ายคลิปกินมาม่าเผ็ดเกาหลีไปนะฮะ ก็ ไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าเบลอร์ทั้งคลิปเลย นี่วิวสวยไหมล่ะสำหรับกล้องตัวเก่านี้มันจะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการโฟกัสนะฮะทำให้ผมแบบถ่ายคลิปแล้วมีปัญหามากนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ compact แทนนะน่าจะช่วยได้เยอะก็เดี๋ยวมาดูคุณภาพคลิปใน กล้องตัวนี้กันดีกว่าว่าจะออกมาดีหรือเปล่าปกติไม่เคยถือกล้องเดินถ่ายแบบนี้นะฮะถือทีก็ นั่นแหละฮะโดนมองนะเป็นเรื่องธรรมดานะฮะที่ถือกล้องก็จะมีคนมองแบบเฮ้ยติดกูปะวะ อะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ได้จะมาประจานอะไรใครนะฮะโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง Promenade เรียบร้อยนะฮะ นี่ตรงนี้ผมชอบมากนะฮะ มาดูบรรยากาศด้านล่างกันครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะฮะ Mark II นะ G7X นะฮะจะมีความสามารถในการกันสั่นนะฮะนี่ผมถือแบบไม่มีตัวอะไรเสริมเลยนะฮะถือด้วยมือเปล่าๆแล้วก็เดินไปพูดไป แล้วก็สามารถซูมได้นะฮะซูมออกได้นะฮะเพราะเมื่อกี้ซูมอยู่นี่ซูมออกสุดจะเป็นประมาณนี้ นะครับ สังเกตจะมีความ smooth นะครับเวลาเลื่อนนะผมชอบมากโอเคเราดูที่ดอกไม้สีขาวตรงนู้นนะฮะว่าจะโฟกัสได้หรือเปล่า นะจะซูมถึงหรือเปล่านะฮะมา ดูกัน ดูพลังในการซูมของกล้อง compact นะฮะ นี่ซูมถึงไหนแล้ว โอ้โห ได้ถึงนี่เลยนะฮะเนี่ยได้อีกไหม ได้ยันนี่เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดซูมเยอะเกินไปนะภาพมันจะแตก นะเป็นประมาณนี้แล้วกัน นะอันนี้กำลังดีนะฮะกำลังสวยงาม นี่เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับเห็นเป้าหมายแล้วถ้าไม่รู้ว่าจะกินอะไรก็มากินร้านนี้แหละนี่คือหน้าตา ของกล้องตัวนี้นะฮะ เห็นบอกว่าเนี่ย โฟกัสโฟกัสมาแล้วครับผมข้าวเบคอนนะตัวนี้ทำให้รสชาติหวานนะฮะ ข้าวจำได้เลยเว้ยทำมือเดียวใส่เยอะๆอร่อยนะตัวนี้ โอเคตอนนี้ผมก็ทำการคลุกข้าวเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาราด ไข่ชีสกันนะครับ อันนี้คือไข่ชีสนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาคลุกให้เรียบร้อยดีกว่า นี่แล้วตอนนี้เมนูข้าวเบคอนไข่ชีสนะฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหหน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวลองรสชาติกันดีกว่านะว่ารสชาติจะเป็นยังไง มีความยืด ร้อนมาก รสชาติจะเป็นแบบเหมือนข้าวผัดนะ แต่จะมีความเค็มแล้วก็ร้อน มีความกรอบของเบคอนนะฮะ แล้วก็หอมชีสมาก บอกเลยว่าต้องลองนะฮะ เมนูนี้อร่อยมาก หมดแล้วแค่169 บาทเองนะฮะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ ไม่ต้องไปลงทุนกินบุฟเฟ่เลยเลย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ มาเล่นกล้อง แล้วก็มาตัดผมให้ดู <laughs> ใช่เรื่องไหมนะ ฮะ หลักๆก็คือมาลองเล่นกล้องใหม่นะ จะได้รู้ว่าแบบกล้องเรามีความสามารถพอที่จะถ่ายอะไรประมาณไหน ก็อารมณ์เหมือนกับอยากลองของใหม่อะ โฟกัสไม่ติดนะ เมื่อกี้ไปทัดโดนจอนะฮะ ดำทันที เนี่ย อันนี้คือโฟกัสอยู่นะ อันนี้คือไม่โฟกัสนะฮะ โฟกัสปุ๊บสว่างทันทีนะฮะ อย่างกับมีเวทมนต์นะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามารับชมกัน ไม่ได้มีสาระอะไรมากเลย <laughs> โอเคนะฮะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เย้